ครับ ผู้นั่งประจำรถลำดับที่หนึ่งประกอบด้วยนายชาญชัยบัวทองเสน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนครนางสาวลำรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวยผู้สมรสครับลำดับที่สองประกอบด้วยนายกิติพงศ์ลีลาสง่างามท่านประมงจังหวัดสกลนครและนางสาวสุจิตราบัวอินอยู่ พระประทีปพระราชทานไปยังเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพื่อมอบให้กับท่าน นิสิตแร่ทองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและท่านสุภัตราแร่ทองรักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครผู้สมรสได้ นำประดิษฐานบนแท่น เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ครับและจัดขบวน เชิญพระประทีปพระราชทานในครั้งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวสกลนครก็คือเราถือว่าชาวสกลนครนั้นเป็นผู้ที่โชคดีนะครับที่เราได้รับพระราชทานพระประทีปนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่